เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda Civic ครับ Civic โฉม4 door เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ สีสวยเงางาม กับราคาแค่ 24,000 บาทเท่านั้นเอง ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับ กันแดดกันฝน เดินทางจ่ายตลาดซื้อข้าวได้สบาย วิ่งทางไกลได้นะครับ พิกัดดูรถอยู่อยุธยา สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง 24,000 บาทครับคุ้มๆเล่มชุดโอนครบนะครับ ครบโอน ภาษี 67 น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล พร้อมใช้ เกียร์ออโต้ด้วย กระจกไฟฟ้า ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ